พรขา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 นะคะไม่รู้ขาไหนนะคะพี่เล่บอก งอนแล้วงอนเรื่องอะไร <chuckles> พัชชาบอกมาชัวร์ วันวายแท้โอ้มันมาวุ่นวายแท้ใช่ไหม มาช้า วันวายแท้อะไรของเขาวะพัชชาแอนออสการ์สวัสดีครับคุณพรไพศาลบอกนะคะหนุ่มพรไพศาลนะคะ พี่เล่บอกน้องพัชชาดีครับนะคะสวนป่าก็บอกว่าสวัสดีครับคุณพัชชานะคะ แคนดงนาว่าก็บอกคุณพัชชาครับผมนะคะหนุ่มพรไพศาลก็บอกเล่ GK Style สวัสดีครับนะคะป้าตู่ก็บอกสวนป่าสวัสดีค่ะนะคะ อ้าวแย่แล้วแบตเตอรี่ low battery นะคะทุกคน โอ้ยสงสัยจะหนาวนะคะก็เลย low battery นะคะแล้วก็คนมีตังบอก แค่เพื่อ YouTube สู้จังค่ะใช่ค่ะสู้ตายค่ะ มาสมสวัสดีครับคุณหนุ่มพรไพศาลบอกนะคะแคนดงน้ำว่าก็บอกคุณเล่ครับนะคะสวนป่าก็บอกสวัสดีครับคุณเล่นะคะ คนมีตังก็บอกค่าหมอไม่คุ้มนะคะ ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกยายดอกเนี่ยอยู่ในชายคานะคะเดี๋ยวมัน ลมมันอันนี้เข้ามาเฉยๆนะคะ บายว่าจะทุกท่านนะคะพัชชาบอกนะคะ คนมีตังก็บอกสมสมสมฮ่าฮ่าฮ่า สมสมสมฮ่าฮ่าอะไร หนุ่มพรไพศาลก็บอกว่า หมอปรวีสวัสดีครับไม่รู้ว่าคุณหมอยังอยู่หรือเปล่านะคะขอบคุณสำหรับ11ดวงตาแล้วก็10ไลค์นะคะยายดอกไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันหนาวเนี่ยใส่เสื้อเนี่ยมันป้องกันมันหลายชั้นมากแล้วก็เสื้อเนี่ยมันโอ้โหสำหรับอุณหภูมิอะ-20ค่ะไม่ต้องกังวลนะไม่ได้หนาวมากเห็นไหมปากอะไรไม่ได้สั่นนะคะแต่ว่า ป้องกันตัวเองนะไม่ให้คอตัวเองหนาวไงเพราะว่าไม่อยากไอนะคะ ยายดอกยังงอนอาเล่ไม่หายค่ะอ้าวยายดอกงอนพี่เล่เรื่องอะไรพงพัสสวัสดีค่ะหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ อย่ามัวทำตัวเองมืดมนโอ้มาร้องเพลงให้เลยเหรอคะเนี่ยพัชชาบอกเลิฟ11ขอบพระคุณมากๆค่ะอันนี้เครื่องนี้ จะไอ้นี่ไม่ได้นะจะแบบว่าไม่กล้าใส่ประแจให้นะเดี๋ยวมันหล่นหลุดนะคะ โอ๊ยตายแล้ว6นาทีจะได้ไหมเนี่ยเพราะว่า ไอ้นี่ไงแบตมันจะหมดเดี๋ยวสงสัยจะได้เข้าบ้านแล้วนะทุกคน ป้าตู่บอกว่าคุณเล่สวัสดีค่ะคนมีตังบอกจ้าจ้าจ้ายายดอกเผือกค่ะไม่ได้เผือก นะยายดอกเป็นห่วงอะดีแล้วแต่กันบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันเป็นไรมันโปรเทคตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าเผือกนะไม่ใช่เผือก <chuckles> อย่ามาเป็นโรคเดียวกับกันอย่ามาเป็นนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคำเป็นห่วงใยแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าการโปรเทคตัวเองแล้วนะคะ ป้าตู่บอกพัชชาสวัสดีค่ะมาสมก็ขอบคุณนะคะสำหรับการส่งสติกเกอร์นะคะสวนป่าดีไซน์ก็บอกมาสมสวัสดีครับนะคะคนมีตังก็บอกพัชชาพัชชาไปขึ้น StreamYard ยายจิไปขึ้นนำจ้านะคะขึ้นแน่นอนค่ะตอนเย็นๆนะคะช่วงดึกๆแต่ว่ายายดอกน่าจะหลับแล้วอะนะ ยายดอกอย่าแว้นเยอะเลยเมื่อคืนก็ไปอยู่บ้านพี่สุอะไปเห็นนะกันก็เข้าไปอยู่ในนั้นนะเมื่อคืนน่ะ เออไปอยู่กับเขาแต่ไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเด้อร้องไม่เป็นคนมีตังบอกหนีหนีหนีเฮาจ้า มาสมบอกสวัสดีจ้าสวนป่านะคะโอ้โหควันออกเริ่มออกปากแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณวันเพ็ญมินิดาCF วันเพ็ญนะคะ พี่พัชชาบอกว่าพี่กันโลกเผือกพัชชาโลกน้อยใช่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 ขอบคุณนะคะวันเพ็ญสำหรับ สติกเกอร์สู้ๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะป้าตู่ขอบพระคุณนะสำหรับสติกเกอร์กอดๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆแคนดงนะว่าขอบพระคุณนะคะ พงพัฒน์ วันนี้ผมมาด้วยเสียงเพลงที่คิดถึงขอบพระคุณมากๆค่ะเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปดูพงพักเมฆสงนะ เมื่อวานเนี่ยพอไลฟ์เสร็จแล้วอ่ะแบบว่า จะพยายามไปติดตามอ่ะมันติดตามไม่ได้ต้องไปนั่งดูไลฟ์ตัวเองนะแล้วก็ไปติดตามนะคะติดตามหลายๆคนนะที่พูดไว้ว่าจะไปตามเขาไงเออเดี๋ยวพี่จะไปตามนะพงพัฒน์เมฆสงนะโอเคโอเคเดี๋ยวไปตามค่ะ สวนป่าบอกสวัสดีครับพี่เพนนะคะวันเพ็ญพี่วันเพ็ญนะคะ มาสมก็บอกสวัสดีจ้าคุณพัชชานะคะ แดนดงนาว่าก็บอกคุณพักดีครับนะคะสวนป่าก็บอกสวัสดีครับแดน เคนดงนะคะ โอ้ยได้ไหมเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยนะแบตจะหมดนะทุกคน เราก็อยากได้แบบว่าไลฟ์ท่ามบรรยากาศแบบนี้นะเราไม่อยาก ไปตัดอ่ะมันตัดได้เลยใช่ไหมพัชชาแต่ว่าเรายังจะไม่ออกไลฟ์นะตัดได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวตัด